ว้าวอันนั้นมาแก้วพี่ต่อไป
อะไรจ้ะ
แก้ว แก้ว
แก้ว
แก้วเบียร์
อ๋อ
นี่มีเลยก็ไทยยูทูบหมดเลยนะนู่นไปถ่ายแล้วนู่น
ไหนต่อ
นี่
แก้วบ้านแม่
บอก
ตอนถามพี่นกจ้ะ ไปเอาต่อมาแล้วนะคะทุกคน
อันนี้เอาแม่มันออกหมดแล้วนะคะก็ เราต้องมาลนให้มัน เราต้องมาลนให้
ให้
เบนซินมันออก
อ๋อ
ไม่งั้นเราจะรับประทานไม่ได้
อ๋อ
อันนี้แม่เราไอ้แม่มันเราไม่ได้
แม่ต่อค่ะ
นั่นเลยไม่ได้คาทีมเนอะ
ค่ะบ่ได้คาทิมเด้อ
แม่ตอนี่เราให้มัน
เฮาไปเคาะอยู่ไสแม่ต่อ
นี่เลยมันอยู่ในห้างมันเลย
บ่
เขาไม่ได้คามัน
อันนี้เป็นการอั่ง
อันนี้เรามาเผาแก้ไม่ให้มีกลิ่นน้ำมันเบนซิน
<laughs> อ๋อ
นี่โอ้ยนี่เลยเออบาเลียนะ
โอเค โอเคนี้
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์
คืออะไร
หมายถึงว่ารังอะรังเต็มหรือยังอะไรประมาณเนี้ย
อ๋ออันนี้มันเริ่มจะถอนแล้วมันเริ่ม
ใหญ่เร็ว
อ๋ออันนี้มันใหญ่
มันใหญ่เกินแล้ว
ต่อปุ๋ยใส่
เกิน
บอมเป็นโตหัวเสือเพราะพวกนี้มัน
ไม่ได้
ถ้าเราไว้ให้มันใหญ่เกิน
อ๋อเขาเรียกต่อหัวเสือบ่ ไอ้ที่เราเลี้ยงเขาเรียกต่ออะไร
หัวเสือเหมือนกันครับ
หัวเสือเหมือนกัน
ครับ
อืม
ก็โตมุยเนี่ย
มันมีต่อ หัวเสือกับต่อหลุมเนาะ
ถ้าโตหลุมแม่มันจะนี่มีตรุ่น
อีเป้งเลยบ่
โตหัวเสือไม่ใช่โตกวนหรอก
เออนั่นแหละ
โตกวนไม่ใช่แบบนี้หรอก
นี่นะคะ วิธีการนะคะ
แต่ขึ้นขาตอมหนูเนาะ เมียนตะมุย
ตอนไปเอาเราต้องใช้อะไรบ้าง
ใช้บันได
เรานี่ใช้บันไดปีนขึ้นเนี่ย
อ่า
โอ้ตะเนงหนู
ไม่หนูก็ถามไง เขามี FC บอกว่าให้เสียนกทำคลิปเตรียมอุปกรณ์ไปหาต่อแล้วก็วิธีเอาต่อประสัน
ไม่ต้องเตรียมหรอกนี่รับย้ายโต
อืม
รับย้ายโตออกจากบ้าน
ถ้าออกจากนาไม่รับ
อืม ออกจากนาไม่รับใช่ไหมจ๊ะ
ออกจากนาก็รับเหมือนกัน
อ่า
รับย้ายโตออกจากบ้าน โดยไม่คิดค่าแรง
คนละเรื่องนะคะโดยคนละเรื่องนะคะ
แต่ถ้าไปไกลก็ คิดค่ารถ
อ๋อจ้ะ
ค่าแรงไม่คิด
จ้ะ เอาแต่ต่ออย่างเดียว
โอ้เอาทุกอย่างครับ
<laughs>
พึ่งก็เอา
พึ่งก็เอา
พึ่งก็เอาครับ
พึ่งก็เอา
ต่อต่อย
ต่อต่อยนานหรือยัง
พึ่งต่อย
สรุปว่าต่อต่อยหรือพึ่งต่อย
พึ่งต่อย
<laughs> โอ้ยทำไมใครไม่ปิดแฟลชหนูอ่ะ อ๋อต่ำเกินนะคะอันนี้
โอ้ยเดี๋ยวนี้
แบต นี่โอ้ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไป แกะนะเพาะ เดี๋ยว อือหือหอม มันไหม้แล้วนะควันหอยตะลุมเลยนะฟัง
จะพูดหนึ่งเนี่ยเราจะพูดอย่างนี้ จะ จะพื้น จะพื้น นี่แหละเป็นอย่างนี้
อันนี้ไปเอากี่คนสองคน
สองคนครับ
อ๋อจ้ะ สูงบ่
ฮะ
สูงไหม
สูงครับนี่นาบันไดมีไหมเนี่ยสวยนา นี่
บันไดไม้น่ะเหรอ
ฮะ
บันไดไม้นั่นบ่จ้ะ เราไปดูต่อกันนะคะ วันนี้ก็ได้ต่อ
แต่ละคนเท่าๆกัน
แต่ละคนเท่าๆกัน
ลูกเลยโตโอ้ยกู
แต่ละคนเท่าๆกันนะคะ พี่แกบอก
นี่เช็คเลย
ทำไมจ้ะ
ไฟมันเช็ค
อ๋อไฟมันแช่ ไม่ใช่ไฟไหม้นะคะไฟ
โอ้ยทำเป็นเงือบเฮ้ยที่นี่
ไม่เงือบเฮ้ย
โอ้ยปั๊มหัวใจ
CPR
มีตาย
สนองเด้อ
อยู่ตรงเมทม นี่นะ นี่วิตรงเม มาดูบ้านอยู่
เออ
เราปลาปลึงชูจักแล้วนะ
ขยับหน่อยโน้นั่ง
เฮ้ย เด็กลูกชูจักโมจะไปอุ้ย นาทีโมงยังเล็กกูเกิดได้นาที
ไม่ใช่
ฮะ
โอ้นี่เต็มเลยทุกคน
ไปหาเราตัวนู้น มันเออนะใจเลย
น่าอร่อยอ่ะ
ไม่ตาย
ก็
นี่เราตัวไหม
วีเมียนเรา
ใช่นี่มันจ้า
กัดเนี่ยมันจ้ามาโจตรงนี้ไหมเลยได้เหนือท่านเนี่ยมันจ้า
โจตัวได้ครับตามนี้
อืม
นี่มุนเรากระตัวมุนเรากูจะแซ่หน่อย
อืม
กระตัวกูจะแซ่แซ่หน่อย
อร่อยค่ะ
อันนี้เราโจตัวใช่
อ๋อไม่ได้น้อย
ไหม
พัฒนาที่ราคา
อ๋อไม่ได้จบก็จะยอด
โอ้โหชนะดอลไอ้ดอก
ก็จะยอดตาสเกลในอาสรี
เก็บนะคะเนี่ย ต้องแกะออก
เออเนี่ยวิเมียนสันเจ้านงกรอยกระตัว นู่นไง
นี่คือตัวเสือ
บ้านเนี่ยวิเมียนเราโจเสกี หมุน
อ่ะเพาะเคาะ
โอ้ยกันปูเหี่ยวะโอ้
เดี๋ยวเจ้าลิ้นบ่เป็น
นี่มันอ้อยเช็ดมาว่าเจาะอ่ะนี่แก้วนี้เอา
พี่วางเออพี่จับเด้อพี่เอียงพี่เอียง
เออ เอาไปปูฮะ
ไม่เขาค่อยๆลีนแบบนี
รุ่นใบห้ามบะเยกรางโจ
้
รถใบ
ห้ามบะเลิงตัวที
อันนี้น้องมาเลย
ถ้าเราทีแรงปุ๊บเห็นไหมล่ะมันก็จะเป็นฟอง
เออ โอ้ยยอดเปิดนะยอดตึงเต้นหกไอ้ที่
อืม
จำว่าไอ้โทษวนมารอเลย
นี่ มาเปิดที่
<laughs>
มันยังไม่จำ
เออโทษมารบมัน
ทีก็ได้ยินแต่ยอดเราจำเนาะแต่ดีมาเต้าเธอเรื่องที่สุดเลยนะเดียว
ลื่นวิ่งล่าเลย
อี นี่ตะเจาะตะเจาะกีตาร์
ថាក្បីមើលទៅឃើញគូវាជួលគ្នាថាក្បីទីគូនេះថាតាម៉ាល់
นี่
นะเจ๊เนี่ย
នោះមកគូ ផក ជួលមាន
กระเออ
เออกลัวที่รบนะโต
อันไหนอันไหนของพี่อันนี้เหรอ
นี่กลัวพอเนี่ยไม่
อันนี้ของพี่
นี่อ่ะนี่อ่ะ
โอ้พี่มาเอานู่นพี่เอาแผ่นใหญ่นู่น คือเอาแผ่นน้อยนี่มือ
เนี่ย เอาอันนี้แบ่งกันไป โอ้หมูคำครู
นี่กลัวจะฮบจะโต
จะต่อยว่าพี่น้อย
เออก็ทำเยอะตัวตู้ไอ้เวียดตันเต็กอ่ะ
ใคร
อันนู้นนั่นก็ไม่ ไปพบกันเจ้นี่นี่
เหมือนกันลูกหนูเหมือนกัน
ก็ไม่มันกินแต่อย่างนี้
อืม
ตัวกลัวนี่ยี่ไม่ความแต่ใหญ่กะลาเคียนี่
ไอ้ที่
อืม
มันคุยชี้ชาบาลี
นอน นอนนอนไอ้
เดี๋ยวเอ็ม
เอ้ยมันคุยชี้ชาบาลี
มันหวานตัว
พอฟังได้ที่วิทับเอ็มเอ็มหวานหวานหวาน
ข้าวฟ่างก็กินสดๆแบบนี้เลย
โอ้พี่ก็ไม่รู้จะว่าไงอ๋อกินไปอ๋อ
สดซีจา ซีจาไม่
นอนนอน
กินกินกินไปอ๋อไม่คุยชี้บาลี
แต่เบื่อตานี่เน็กเวียรัวโมบานเวียนี่นะเวียโมบ่อยเจ๊ซีก็เดินนะ
เต้พอเราเวียมอด
เวียนี่รู้เวียดาอา
เวียมอดหมดเอา
มันใส่
เรียน
พวกนี้
ไอ้เครื่องแกงอ่ะเครื่องแกงอ่ะ
เจริญ
มันใส่เยอะ
โอ้มันใส่เยอะแล้วมันคาน่ะ
เยอะจนมันฉุน
เนี่ยมันกินไม่ได้อ่ะ
อะไร
อันนี้เน็กนะ
นี่
เองยอมมาลงผัดเวลาเครื่องเจง
อ๋อ
ผัดใส่เครื่องแกงเยอะ
คนเวียเติ้ลในผัดไงน้อง
เห็นพ่อดะได้เครื่องแกงมือเต่าเวียมันเต้ารสนี่เลย
ยิงสลอยังกับอันนี้นกตาโบสลอ
นั่นแหละจะอร่อย
เออบัตร
เออ
เลือดมาแนบเลย
จ้ะ ใส่
เองบอก
ชอบโอ้
แหนบ
เองไปเองก็บอกพี่เปิ้ลมา ทำอย่างนั้น
<laughs> พี่เปิ้ลดูคลิปเด้อ
ไม่ให้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มาพี่อุตส่าห์หาหน่อไม้
<laughs> หนูเบื่อผัดน่ะ
หาหน่อไม้ไปให้ทั้งสองหน่อ
จ้ะ
รู้ไหมมันปล่อยให้ลุยหมดเลย
อ่า
ลุยหมด
หน่อไม้น่ะ
ไม่แกงเป๊ะอะ ไม่งั้นก็ต้มใส่ตู้เย็นไว้เวลาเราจะกินน้ำพริกเราก็เอามา
แกงไม่เปรี้ยว
อืม
ลวกน้ำร้อน
คนกระเด้อนี่
ยายได้
เดี๋ยวสมัย
ยายมันจำโห
อันนี้น้อย
เอ๊ะ
ว่า
กระดาษเหมาะตู้เย็บ
เป็นเปลี่ยนเนาะ
เดี๋ยวเราจับ
แม่แกปวดขาหนู
คือตู้เองเนี่ย
ตัวละเบามจูน
เลียนโฮไป
อันนี้น้องไทยอยู่ตั้งมีตั้งวัดเลยแต่โจ
อาหารนะคะชั้นสูงนะคะทุกคน หนึ่งเสียง
เนี่ยน้องไทยยี่มีแต่ได้
<laughs> เสียงนะคะเสียงอะไรเสียงยันแม่มันตอดค่ะ
ว่าเราเกติเวจนะ
น้ำเลงบอบัวเจ้
แม่มันต่อยนะคะ
ឃើញទៅ เปลี่ยนឃើញ អុយក្លៀនហូបអីទេហូបទៅឈឺជើង
มัน ច្រើនนะ
ปีหนึ่งเรากินเนาะช่วงนี้เลยเนาะ
อายุไล่ตัวเนี่ยมือเปร
เรากินกี่เดือนให้ต่อ
โต
หมายถึงว่ามันหมดหน้าไหน
กินได้แค่ 3 เดือน
3 เดือนเข้าพรรษาเหมือนกันอ๋อ
ไม่เข้าแล้วก็ออกก็จบเลยออกก็หมด
อ๋อ
ออกก็หมดแล้ว
แล้ว
ออกก็หมดใช่ไหมจ๊ะอ๋อฤดู
ครับ ออกก็หมดแล้วออกพรรษาน่ะ
ไม่ถึงออกเราตาโดนตาก็หมดแล้วสมัยแต่ก่อน
แค่โดนตานี่ก็ครึ่งเข้าพรรษามั้ง ไม่ได้
เราก็หมดเฮ้ยไม่ไปเดิมเจียงกลาเฮ้ย
โดนตาเวลากินตรา
เราโดนตาก็ต้องกินโดนตากันนะ
เออเออเมนจ้ะ
กาเลี้ยงตัวยั่วเอาคอยปงเคาะตัวยั่วเอา
<laughs> สดสด
อาจารย์สุดๆเมเตนเนาะกาโลนตากิโตกิโต
แค่มันผัดลอยเก เอ็งชื่ออะไร ลืม
ก็ว่าชื่อลืม
มันแต่บอกว่าชื่อลืม
ลืมจ้ะ
ลืม
บอกว่าลืม
ลืมได้ไง
แม่เล่นตลกนะ
ชื่อตัวเองวะ
มันลืม บอกแล้วว่าลืม
ปรับเจริญดองเลย เป็นสนับไอ้เรียกบอกนะกุมจี
บอนไปลวกเลย
ก็บอกว่าลืมบอกแล้ว
ก็มีหน้า มีแค่นี้นะคะ
ที่น้อยๆ ทำไม
ลืม
โอ้ ตรอ
แต่ว่าแถวบ้านพ่อบ้านแม่ข่อยมีนะคะ แต่ว่ามันหายาก มันอยู่สูง
แต่ละถิ่น
บ่คือกัน
ไม่เหมือนกัน
แม่นจ้ะ
បើយ៉ាងស្រុកអានោះមានតែតលុំច្រើននោះ
เออ អាតលុំด้วย นี่ វាមានអាស្រុកអាមួយទៀតនោះ អានោះត នេះអី
តเล็ก
เอามาพี่
อำเภอเดช
โอ้ย มาสมอง
จ้ะ อำเภอเดชอะยังมีกินอยู่ เพราะว่าป่าเขาเยอะ
នេះបើតអំពើ ឡើងក្បាលពោះម្លេះ
ถ้าโขงเจียมอุบลนะ หนูว่าก็มีอยู่นะคะ มีคนกินอยู่ แต่ว่ามันจะหายากหน่อย
មកកែត្រេ ក្រោយនេះ
นะทุกคน นี่ให้ดูนะคะ อุ้ย ของชั้นสูง
ធំធំណាស់ប៉ុណ្ណេះ
ของชั้นสูงนะคะทุกคน
โอ
เคนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดซับสไครบ์ช่องสาวโบสายลุย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ